สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง K.Mc Channel เป็นช่องที่จะให้ความรู้รวมถึงทริคและวิธีการต่างๆในการทำข้อสอบแบบฝึกหัด โจทย์ต่างๆเยอะแยะมากมายเลย หวังว่าคลิปที่พี่ตั้งใจทำขึ้นมาจะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลย
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
ข้อ ยี่สิบเอ็ด นะครับกำหนดให้ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สามสิบหก เอ็กซ์ เท่ากับ สองร้อยสิบหก และ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สี่สิบห้า วาย เท่ากับ หกร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วถามว่าค่าของ x ลบ y กำลังสองเนี่ยมีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็เริ่มจากข้อความแรกนะครับ เขาบอกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สามสิบหก เอ็กซ์ เนี่ยมีค่าเท่ากับ สองร้อยสิบหก นะครับ จากข้อความตรงนี้นะครับ พี่ก็ใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ส่วนร้อยนะครับ ของก็คือคูณนะครับ คูณกับ สามสิบหก เอ็กซ์ จะมีค่าเท่ากับ สองร้อยสิบหก นะครับ ก็ลองหาคำตอบกันดูนะครับ ตัดได้นะครับ ใช้ สิบสอง นะครับ เอาแม่ห้า เอาแม่สองนะครับ สอง ห้า สิบ สอง หก สิบสอง นะครับ แล้วก็ย้าย ห้า ไปคูณกับ สอง หนึ่ง หก ตัวนี้ก็จะได้เป็น หก คูณกับ สามสิบหก เอ็กซ์ นะครับ พี่ก็ย้าย หก กับ สามสิบหก ไปหารด้วยนะครับ หก กับ สามสิบหก นะครับ ย้ายลงไปหารก็จะได้ค่า x ออกมานะครับ ได้เท่าไหร่นะครับ ลองคิดกันดูนะครับ หก หนึ่ง หก นะครับ หก สามสิบแปด หก หก สาม หก นะครับ ก็ตัดกันได้นะครับ ดังนั้นหมายความว่าเราจะได้ค่า x เป็น ห้า นะครับ โอเค เก็บไว้นะครับ ตอนนี้เก็บตรงนี้ไว้นะครับ x ได้ ห้า นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะไปหาค่า y กันนะครับ ค่า y เนี่ยหาได้จากอะไรครับ ค่า y หาได้จากการที่เราเอา หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ส่วนร้อยครับ ของก็คือคูณนะครับ คูณกับอะไรครับ คูณกับ สี่สิบห้า y นะครับ สี่สิบห้า y จะมีค่าเท่ากับ หกร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ อ่ะ ก็ตัดนะครับ ห้า สามสิบห้า ห้า สอง สิบ ย้ายข้างนะครับ ย้ายข้างไปคูณอีกฝั่งนะครับ ก็จะได้ สาม คูณกับ สี่สิบห้า y เท่ากับ หก เจ็ด ห้า เนี่ย ย้ายเลขสองไปคูณนะครับ ก็ย้าย สาม กับ สี่สิบห้า ไปหารนะครับ หก เจ็ด ห้า คูณด้วยสองนะครับ แล้วก็หารด้วย สาม คูณ สี่สิบห้า นะครับ ก็ทำการตัดนะครับ ตัดตัวไหนได้บ้างนะครับ น่าจะใช้แม่ห้าได้นะครับ ห้า เก้า สี่สิบห้า นะครับ ห้า หนึ่ง ห้า เอ่อ ห้า สามสิบห้า ห้า ห้า ยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ใช้แม่เก้าได้นะครับ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง เก้า เก้า ห้า สี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ตัดนะครับ สาม ห้า สิบห้า คูณกันได้สิบ เราก็จะได้ค่า y ออกมาเป็นสิบนะครับ โอเค ได้ x เป็นห้า y เป็นสิบนะครับ แล้วก็เขาถามว่าค่าของ x ลบ y กำลังสองเนี่ยมีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็หาได้เลยนะครับ x กำลังสองเอ่อ x ลบ y กำลังสองเนี่ยก็จะมีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ x ก็คือห้านะครับ y ก็คือสิบนะครับห้าลบสิบกำลังสองก็ได้คำตอบเป็นห้าลบหนึ่งร้อยก็คือลบเก้าสิบห้านั่นเองนะครับ ข้อนี้ก็ตอบข้อที่สองนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับข้อที่ยี่สิบเอ็ด
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆ ในคลิปต่อๆไปนะครับ